สวัสดีครับ วันนี้มาติวเลขต่อเลยครับ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่อง rate problem with fraction วันนี้เรามาขึ้นหัวข้อใหม่ที่ชื่อว่า constant of proportionality ซึ่งก็คือ สัดส่วนคงที่อะถ้าภาษาไทยง่ายๆนะครับโอเค ไปทำการบ้านมาแล้ว สิ่งแรกเลยที่อยากจะเล่าให้มิกกี้ฟังนะครับ ก็ทุกคนฟังด้วยเนาะ สิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือ proportional relationship นะครับ คือจริงๆแล้วมันจะมีแบบ proportional relationship ก็คือความสัมพันธ์ของเรื่องของสัดส่วนเนี่ย มันมี 2 แบบนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้เขายกตัวอย่างก่อนนะครับ ก็คือสมมุติว่า คุณจะทำ เดี๋ยวก่อนนะ คุณจะทำเค้ก อะฮะ คุณจะทำเค้กเนาะเขาก็บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สูตรในการทำอาหารเนี่ยครับ สูตรในการทำอาหารก็คือจำนวนไข่ที่ใช้ จำนวน นมที่ต้องใช้ อันนี้น่าจะเป็นขนมเค้กแล้วกันนะ
อืม
ขนมเค้กแล้วกันนะ ก็จะมีสูตรที่เป็นแบบนี้ก็คือถ้า มันจะเป็น ถ้าเราใช้ไก่ไข่1ฟองนะฮะ เราจะต้องใช้ นม 2 ถ้วยนะครับ ซึ่งอัตราส่วนก็คือ1ต่อ2นะครับ เหมือนกันถ้าสมมติว่าเราใช้ไข่ไก่ 3 ฟอง เราจะต้องใช้นมทั้งหมด 6 ถ้วยฮะอัตราส่วนก็จะเป็น3ต่อ6นะครับ
อืม
อันนี้ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตไหมสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนคืออะไรครับ สิ่งที่มันไม่เปลี่ยนก็คืออัตราส่วน
หมายถึง
อัตราส่วนคือเมื่อไหร่ที่จำนวนไข่ไก่เพิ่มขึ้น จำนวน ถ้วยจำนวนนมที่เป็นลักษณะถ้วยก็เพิ่มขึ้นตามอัตราส่วน นะครับ คือ อันเนี้ย จะ1เพิ่มเป็น3เป็น3เท่าใช่ไหมไข่ไก่1ฟองเพิ่มเป็น3ฟองเป็นก็คือคูณ3นั่นเองใช่ไหมฮะ
อืม
นมก็คูณ3เหมือนกันจาก2ถ้วยคูณ3ก็เป็น6ถ้วย โอเคไหม จะไข่ไก่3ฟองเป็น12ฟองคือเพิ่มขึ้น4เท่า3คูณ4ได้12นมก็ต้องจาก6ถ้วยเพิ่มขึ้น4เท่า6 4 24อันนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่า constant นะครับ proportional relationship
อืม
คือ คงที่เลยแต่เข้าใจยัง เข้าใจยังก็คือเมนูอาหารแหละยิ่งจำยิ่ง
อืมเข้าใจ
แต่ทีนี้มันจะมีอีกproportional อีกแบบหนึ่งที่มันจะไม่คงที่ก็คือเขากำลังเขียนอยู่ฝั่งขวามือนั่นเองนะครับฝั่งขวามือเขาบอกว่า เขายกตัวอย่างว่า
Cost of cake
ต้นทุนของเค้กกับ จำนวนที่เสิร์ฟของเค้ก
อืม
โอเคไหม อันนี้ให้นึกถึงร้านบุฟเฟ่เลยถ้าไม่เข้าใจ นะฮะ เขากำลังจะบอกว่า ถ้าเราเสิร์ฟเค้ก10 ชิ้น ต้นทุนของเค้ก10 ชิ้นนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ 20 นะฮะทำให้เรารู้เลยว่า ถ้าเราหารออกมาแสดงว่าต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ2นะฮะแต่ปรากฏว่าถ้าหากว่าเราเสิร์ฟเค้กทั้งหมด 20 ชิ้น ต้นทุนอยู่ที่ 30 มันไม่ใช่ มันไม่เหมือนฝั่งตารางซ้ายแล้ว เห็นปะฝั่งตารางซ้ายคือคงที่ไง อันนี้เพิ่มขึ้น 2 เท่า ตรงนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้น 2 เท่า แต่ไม่ใช่ อันนี้เพิ่มขึ้น 2 เท่า แต่อันนี้เพิ่มไม่ถึง 2 เท่าเลย เพราะถ้า 2 เท่าคือ 20คูณ2คือต้อง 40 ใช่ไหมฮะ
อืม
มันเพิ่มแค่เท่าไหร่อ่ะ อันเนี้ยเพิ่มแค่ 1.5 เท่า เข้าใจไหม
อืม
เข้าใจยัง อย่างเงี้ยอ่ะฮะจาก 10 ไป 20คูณ2เนาะ แต่ตรงนี้เพิ่มแค่ 1.5 แล้วจาก 20 ไป 40คูณ2เนาะ แต่ตรงนี้เพิ่มแค่ไม่ถึง 2 อ่ะ โอเคไหม1 แล้วก็ 1 3 แบบนี้ เขาเรียกว่า ไม่คงที่
อืม
non constant โอเคไหม แบบนี้อันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่คงที่ ไม่อะฮะไม่เป็น proportional นะครับ ไม่เป็นสัดส่วนแล้วกัน เออ ไม่เป็นสัดส่วน ให้นึกถึงร้านบุฟเฟ่ ร้านบุฟเฟ่ คนทำบุฟเฟ่จะกำไรก็ต่อเมื่อคนเข้ามากินเยอะๆ
อืม
นะถ้าสมมติว่าคนเข้ามากิน 10 คนเขาขาดทุนเลย แต่ถ้าคนเข้ามากิน100คนหลายร้อยคนเขาจะยิ่งกำไร อันนี้เข้าใจใช่ไหม เพราะมันจะมีต้นทุนอยู่แค่นั้นเอง อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการสื่อ โอเคไหม ในเรื่องของวิธีในเรื่องของคณิตศาสตร์จะมีเรื่องของ proportional relationship เข้ามา ฝั่งตารางซ้ายแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น proportional เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นสัดส่วน นะฮะส่วนฝั่งขวามือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นสัดส่วน พูดภาษาไทยแค่นี้แล้วกันนะ โอเคนะ คลิปนี้เท่านี้แล้วก็ ต่อคลิปต่อไปครับ